สวัสดีครับ มาพบกับผมโอต้นครามนะครับ วันนี้ก็มาอยู่หน้าจอ Nintendo Switch นะครับ อันนี้ก็ถือเป็น Day 1 นะครับ แต่จริงๆเขาเล่นกันตั้งแต่เมื่อคืนก่อนละ คือผมไม่ได้ pre-order ไว้ครับ ก็เลย แล้วก็ภาคนี้เป็นภาคแรกที่ผมแบบ ดูผ่านๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบ ถึงขั้นแบบ เอ้ย ต้องเล่น Day 1 ขนาดนั้น แต่ก็มันก็โดนอีกที <laughs> เพราะว่าตื่นเช้ามาคือแบบ คนเล่นกันตั้งแต่เมื่อคืนผลตอบรับมันน่าโอเคหน่อยก็เลย ลองหน่อยก็เลยซื้อออนไลน์มาครับ ก็ไม่ได้ซื้อแผ่น โอเค วันนี้มาลองผมเล่นในนี้นะฮะ ไอ Violet ครับ แผ่นไอตัวสีม่วง อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเกมเลยตั้งแต่เช้า เพื่อมาลอง ไม่เย็นอ่ะ มืดแล้ว ก็เลยถือโอกาสทำคลิป pokemon ซะหน่อย เล่นภาษาจีนไหมล่ะ <laughs> อังกฤษสิโห โอ้ เล่นตัวผู้ชายผู้หญิงนะเนี่ยเป็นผู้ชายอ่ะ ถ้าผู้หญิงก็แต่งตัวน่ารักน่ารัก ไงเดี๋ยวนะ เล่นผู้ชายก็ได้ ชื่อผมเลยแล้วกัน อ้อ มันแต่งได้ลึกขนาดนี้เหรอ Change hair style คือทรงผมนะฮะ อ๋อมือหมุนดูแล้วแหละ อย่างเอาอ่ะ โอ้ดูสี นี่มันจะซิมมะนี่ อ้าวทำไม <laughs> เป็นทรงผู้หญิงเฉยเลย Animal Crossing นะ Short Bob ว่ะ เป็นผู้หญิงเฉย เอ้ยนี่เท่ว่ะ นี่หางเต่า หาง ponytail ขอลองดูนะ เฮ้ยเนี่ยเหมือนผมมากเลย ตอนแบบผมยาวยุ่งๆหน่อย อันนี้คือปัจจุบันเลย น่าจะเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวขอดูให้ผมตรง ทูบ็อกอะไรสักอย่าง เออเนี่ยเหมือนผมอะ ทรงนี้เลยหัวกินเกรียน ดูสีหน่อย โอ้เยอะมาก นี่ยังไม่สุดเลย อ้าวทำไมมัน อ๋อผมเปลี่ยนโหมดเหรอ สีนี้ก็เท่อยู่นะ ดีนิมเหมือนสีเกงยีน เอออันนี้ก็ได้ confirm บวก Change look ก็คือทรงหน้าตา อ๋อ อ๋อ โหโคตรลึกอะ แล้วหลังจากนี้คือจะปรับแต่งได้อีกไหมนะ ผมชอบ default มากกว่า นี่คืออะไร อ๋อ อุ้ยน่ากลัวมากเลย ปกติสีอะไรเสื้อสีดำ ไม่รู้ว่าใช้สีอะไรอะเมื่อกี้มันสีอะไรวะ สีอย่างงี้ปะ น่าจะนี้ปะ เอาแล้วไงไปเปลี่ยนมันละ จำไม่ได้ว่า อันนี้มั้ง สีนี้ก็ก่อนแล้วกัน ขนตา นี่น่าจะเป็นของผู้หญิงนะ คิ้วอ๋ออันสอง โอเค อันนี้สีเดียวกับผมมีปะ จะได้แมทกันหน่อย ปาก เฮ้ยนี่น่ารักดี ปากสี อันนี้แล้วกัน <laughs> มีลิปสติกด้วย ไม่เอา บิวตี้อ๋อเป็นจุด ไม่เอา อันนี้กระ ไม่เอา โอเคมันมีอยู่แค่นี้ อันนี้ก็น่าจะหมดละพอได้เลย โอเค ready คุยนี้สวยว่ะ หน้าจอนะผมขอแคปอ่ะ ก็คือ เหมือนเป็นกรอกใบสมัครเข้าโรงเรียนนะวิทยาลัย คือในภาคนี้มันเป็นธีมแบบ เหมือนบ้านฮอกวอตส์นะฮะเป็นมหาวิทยาลัย pokemon แล้วเราก็แบบ อยู่บ้านตามภาคครับมีสีส้มกับสีม่วงนี่แหละ scarlet สีม่วงก็เป็น violet เป็นองุ่น สีส้มมาใส่รักอะไรวะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็ต่างกันแค่4ชุดครับ4ชุดแล้วก็สัตว์เทพ แล้วก็ pokemon นิดหน่อยแล้วก็ pokemon พวกร่างพิเศษอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่สนามกีฬา ถ้าเล่นก็น่าจะเปลี่ยนกันแค่สีครับพวกตัวละครในเกมพวกชุดมากกว่ากับศาสตราจารย์บางคนนะ ในอย่างคนนี้ผมเห็นใน trailer ชุดส้มกับชุดม่วงก็คือถ้าเราเล่นผ้าสี scarlet ก็จะเป็นชุดส้ม violet ก็จะเป็นสีม่วงฮะ ดูนะครับ map open world ใหญ่มาก พาวเดียคือชื่อโซนอ่ะชื่อโซนภูมิภาคนี้พาวเดีย ใช่ไหม คือคนนี้เป็นศาสตราจารย์หรือเป็นครูใหญ่นะ น่าจะเป็นครูใหญ่ โอ้ยน่ารัก โหอยากเล่นโหมด handheld เลยอ่ะ วิทยาลัยน่าจะกว้างน่าดู มีสอบไหมเนี่ย <laughs> เก็บคะแนนสอบละ อุ้ยนั่นชายนี่เหรอนะ ตัวกระทิง เหมือนฮอกวอตส์จริงๆนะดูดิ บรรยากาศ จากประลองเวทเป็นประลอง pokemon ยูว่าอะคาเดมี่ เนี่ย pokemon เทพของเรา ที่เราจะได้ขี่ตัวนี้ pokemon violet โอ้ยกว้างจัดเลยนะ ว่าเล่นเซลดา โอ้ยอย่างเอาอ่ะ แล้วคือ trailer ที่ผ่านมาคือผมแทบไม่ได้ดูเลยนะ ดูแค่บางอัน อันแรกๆที่มันออกมา หลังจากนั้นผมไม่ได้ศึกษาไม่ได้ติดตาม เพราะว่าส่วนตัวว่าคิดว่าจะไม่ซื้อในวันแรกๆด้วยซ้ำอาจจะแบบปล่อยแบบซาซาค่อยเล่นเนี่ย เพราะในเรื่องของภาพลักษณ์ในการขี่สัตว์เทพตอนแรกนะ ก็เลยไม่ค่อย ถูกใจอะไรขนาดนั้น แต่พอเห็นคนได้ลองมาเล่นเมื่อคืน เลยน่าสนใจเหมือนกัน ก็เลยเอา เป็นไรวูบอ่ะ น้ำมันหมด <laughs> หัวทิ่มน้ำ เป็น pokemon ตัวใหม่หมดเลยนะครับ คือผมไม่รู้จักเลย แน่นอนนะทุกคนก็จะไม่รู้จักเหมือนกัน อันนี้บ้านเราแน่เลย เริ่มต้นเกมมาอย่างนี้ พล็อตเดิมเชื่อผมไหม พูดคุยกับแม่ มาแล้ว เฮ้ย Nintendo Switch สีขาวอ่ะ มันไม่ตามเครื่องที่เรามีเหรอ คือผมมีเครื่องไอ้ Animal Crossing อ่ะ มาลุกขึ้น หัวเกรียนเดี๋ยวมองจากข้างหลัง โอ้ detail แล้วฮะอ๋อหมุนมุมกล้อง detail สติกเกอร์ มีตู้เปื้อนๆอ่ะ โอ้ อะไรวะน่ะ <laughs> หมุนมุมกล้องแล้วแบบทะลุบ้านเลย อย่างเอาอ่ะ ยังวิ่งไม่ได้เหรอ สำรวจห้องก่อน Switch is got a bigger screen อ๋อ มันโฆษณายอมเขาละ โฆษณา OLED ดูทีวีได้ไหม ปิดได้ไหมโอเค ใช้ได้อยู่ ก็คือเป็นห้องเงี้ยเหรอ มันมีอะไรกั้นไหมอ่ะ มันเหมือนมีพันธลุ หัวบ้านเป็นสไตล์อย่างงี้วะ เฟี้ยวด้วยแบบไม่ต้องมีผนังกั้นเหรอ ลงมา มัชชา มุชา สำรวจอ่ะ มอมรูม ห้องแม่อะ ดูชุดดิ นี่ชุดนักเรียน คล้ายๆคนไทยอะถ้าเป็นน้ำเงินน่ะ โอ้ยแล้วบ้านกว้างมากอะ ว่าไงน้อง เรายังไม่ไปที่ครัวได้ไหม เฮ้ย อ๋อ เป็นของ pokemon แน่เลย นึกว่าเราเลี้ยงแมวด้วย นี่ห้องเก็บของ สำรวจบ้านพอละ นี่ไงคุณแม่ ล้างจานอยู่ โอ้ยเสกเวทมนต์อยู่ ไม่ได้ล้างจาน อือฮึไปโรงเรียนใหม่ อ๋อ ที่เขาเรายังไม่เคยไปน่าจะเป็นการไปโรงเรียนวันแรก เฮ้ย ลืมปรับ option ให้มันตัวอักษรวิ่งไวเลย ปรับได้ปะตอนนี้ อ๋อ กดสามเหลี่ยมเหรอ ไม่ได้กดบวกเหรอ เดี๋ยว option หน่อยสิ เป็น fast skip moving running ไม่ skip อ๋อ อันนี้ auto ได้ keep nickname ไม่ให้อะชื่อเล่นผมไม่ค่อยชอบตั้ง ธรรมดาไม่กลับ auto save เหรอ ไม่เอา ไม่ save save เอง name skip cutscene ไม่ skip อ่าฮะ แค่นี้ โอเค โอเค ปรับเรียบร้อยละ save เลย อ๋อ มีปุ่มลัดด้วยเหรอ R กด Y แล้วก็กด R ได้เลย อ๋อ ไวจัด ไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เมื่อกี้ใครก็มากดกิ่งฮะ เราจะมีพ่อหรือเปล่า อ๋อ อาจารย์ ไม่เคยเห็นมีพ่อสักทีเลย pokemon น่ะ มารับเราเหรอ รับอย่างนี้ทุกคนเลยปะเนี่ย คราเวล อ๋อ ของเอกสารมาส่ง มันให้เราขึ้นข้างบนเหรอ Your room ให้ไปเตรียมของ เตรียมกระเป๋า หมวก โอเค นี่ไงกระเป๋ากับหมวก มี cutscene เล็กๆน้อยๆแล้ว โอ้ยหัวเกรียนเลยอะพอใส่หมวกอะ <laughs> Open menu select save สอน โอ้ยหัวเกรียนเลย เฮ้ยมันหมวกสีดำเหรอเนี่ย scarlet ทำไมผมเห็นเหมือนหมวกฟ้าเอ้ยไม่หมวกฟ้าหมวกขาว อันนี้ไกด์ อันนี้เป็นสีดำสีเทาไม่ใช่ไม่ดำเอาเทาๆหน่อย ไปโรงเรียนกันดีกว่า มาแล้วครับแม่ ไปเอากระเป๋ากระหมวกมาแล้ว อะไร Something else for you master ตัวนะฮะมีอะไรจะให้เราแต่ห้องนั่งเล่น มันแคบไปเหรอ ให้ไปข้างนอก อะไรของแมวบ้านผมเนี่ย ตื่นเต้นอะไรกัน ผมสิควรตื่นเต้นเหมือน pokemon อะ ไปข้างนอกละ ยังไม่รู้จะเลือกตัวหลักตัวอะไรเลยนะฮะ เห็น starter แล้วมันก็น่ารักทุกตัวเลย บอลห้อยเอวโคตรเยอะ ไม่เกะกะเนี่ยดูดิ starter อะ ผมว่าผม แพ้แมวแน่เลยอะ น้องพืชเนี่ย ตัวไฟตรงกลางนี่เป็นไอเข้น่ะจระเข้นะ ไม่น่าจะเป็นไดโนเสาร์ ขวาสุดเป็นเป็ดเนี่ยน้องแมว แควกลี่ เป็ดก็น่ารักแต่เป็ดคนน่าจะเล่นเยอะมากอ่ะ ดูกระแสแล้ว ผมว่าผมเลือกแมวด้วย ดีไหม ทำไมให้ไปบ้านนู้นด้วย อ่ะแล้วเขาไม่รอเอา สองตัวที่เหลือด้วย ให้อะไรเรา อ๋อมือถือไอตัวเดียวกับภาคเก่าเนี่ย Sword and Shield แล้วเราเอามันก็เดินเล่นอย่างเงี้ยนะ Head to the house down the way อ๋อไปบ้านหลังโน้น เฮ้ยแมปดูได้แล้วเหรอเฮ้ยมือถือ โอ้ยแมวผมวิ่งไล่กันเสียงเข้าไมค์ปะวะดูดิเปิดเมนูมามือถือลอยออกมาเลย โคตรเอาอ่ะ อ๋อเนี่ยเปิดแมปกด Y มีระบบนำทาง mark map ได้ มีแท็กซี่ด้วยอ่ะ โอ้ หมุนอย่างเงี้ยด้วย ซูมเข้าซูมเข้า มันมีบอก pokemon อย่างนี้ด้วยเหรอ แสดงว่าเป็นจุดเกิดหรือว่ามี pokemon หาเนี่ย quest มันให้ไปตกใจ เซตอ๋อเราเซตได้ ซูมออกนะ โอ้ เราอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ คุณพระ ลอสพาโต อันนี้วิทยาลัยแน่เลย เนี่ย ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย The Great Creator Paria เรามาดูความกว้างของแมปกันนะอันนี้คือหมู่บ้านเรา บ้านเกิดเรา แล้วดูดิ คุณพระคุณเจ้า มันใช่ เรื่องวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูดิใหญ่มากอ่ะ คือผมตัดสินใจซื้อเพราะว่าแมปมันใหญ่มากขนาดนี้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ <laughs> แมวเล่นหนักมาก save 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 คือผมต้องสุ่มเล่นใหม่เพื่อเอานิสัย starter ได้ไหมนะ ไปตามที่เขาแล้วถ้าเดินนอกเส้นทางไม่ได้ ไปก่อนไปก่อน มันไม่ให้วิ่งเลยเหรอ อ้าวตกใจอะไรอ่ะ อ้าวอยู่ๆก็คุยกับ pokemon เฉยได้เฉย อ๋อมีซูมเอาซูมอิน ตกใจไปทั่ว เฮ้ยอ้าวมันเพิ่งให้วิ่งโอ้โห อย่างนี้เราวิ่งย้อนไปได้ปะ นั่นไงมันมีของอยู่ ดูดิของมันมีเป็นอย่างนี้ ได้โปเกบอลกี่ลูกอะ มองไม่ทัน ลูกหนึ่งเนี่ย จัมโบ้ เนี่ยก่อนจะไปเราตุนของก่อน นี่ไงหลังบ้าน สายงกอะ โพชั่น มีไหมมีไหมนี่ไงนี่ไง โซ่นี่ยาแก้พิษแอนติโดต น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ สายโด้เนี่ยขอให้บอก อยากไปทางนั้นอะ ไปไม่ได้ ไม่ให้ไป คือใครห้ามผมครับ ไม่เห็นมีใครเลย อะไร ไปตามในเรื่องก่อน เฮ้ยของ เอาของก่อน pokemon อีกลูกต้อง300 500โหบ้านใครวะเนี่ย มันก็ยังหน่วงๆอยู่นะมีบางช่วงกระตุกกระตุก FPS น่าจะต้องรอเขาอัปเดตอีกหน่อยครับผมว่า อ้าวหาย โหนึกว่าต้องชดใช้ซะละ <laughs> โซนแล้ว น้องเป็ดเฮ้ยมันก็น่ารักอ่ะ แต่ผมว่าแมวน่ารักกว่า อ๋อนี่มันดูแบบ มากอ่ะ สมใหม่ คนนี้ใครวะเนี่ยเพื่อนคู่หู น่าจะใช่อะดูทรง มันไม่ทำเสียงภาคมาสักทีนะ pokemon ก็เป็นตัวอักษรวิ่งอย่างเงี้ย เขาก็ทำปากเขย่าให้ด้วย นั่นละถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วสินะ ยืนกันแบบนี้ ทำไมตัวเป็ดมันยืนเป็นพระเอกเลยอ่ะ ยืนซะกลางเลยอ่ะเป็ด หรือว่าผมเรียกเป็ดแต่เป็ดคนเล่นเยอะมากอ่ะ ผมว่าผมเลือก น้องเหมียวดีกว่า มันชื่ออะไรผมยังไม่รู้จักเลย หรือว่าบ้านหลังนี้เป็นของเด็กคนนี้ เป็น friend กันก็ได้นะ ถ้าเกิดตอบ no นี่คือไม่อยากเป็นเพื่อนนะ แล้วยังไง นิโมนา เอาล่ะ ให้ผมเลือกยัง ให้ผมเลือกได้ยัง เอาละ ถึงเวลาที่ผมต้องเลือกแล้วสินะ แพลตไท คือเป็นตัวพืชนะ ใช่ ผมลืม save <laughs> เผื่ออาจจะเรียวนิสัยหรือไม่ต้องช่างแม่งเหอะ ไม่เป็นไรหรอก มั้ง คือไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอะหรือว่าไง หรือควรซีเรียสดี โอ้ย ขอถ่ายรูปรัวๆนะฮะ <laughs> น้องน่ารัก ยืนบนแขนด้วย เดี๋ยวขอส่องนิสัยก่อนเลย ลืม save เฉยอะได้ไงอะ แล้วผม save ตอนไหนวะน่ะ ออกจากบ้านใหม่ๆ วิ่งเก็บของใหม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม ถ้าเกิดผมจะรี เดี๋ยวผมไปรีผมคนเดียว <laughs> แล้วค่อยมาต่อฮะ ขอให้มันคุยกันจบก่อน อ้าว เอาตัวน้ำเฉย ไม่เอาตัวไฟเหรอ เอาว่า โอ้ยมันจะสอนอะไรอีก auto heal เฮ้ย มัน auto heal ด้วยเหรอ อ้าว แล้ว pokemon ดูไง อ้าว หรือว่ายังดูไม่ได้เอ่ย เนี่ยมันมีอยู่ซ้ายมือ อ๋อ เลื่อนไปทางซ้าย เออ มันไม่มีเมนู pokemon ตรงนี้แล้วอ่ะ ปกติจะเป็นโปเกเด็ก pokemon แล้วก็ back นี่คือเลื่อนไปทางซ้ายมือได้เลย อ๋อ มันลดเมนูเพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้นใช่ไหม โอเค ไปดู summary ตัวมันแล้วกัน ว่านิสัยอะไร นิสัยมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ชื่อเหมือนสปาเกตตี้เลย มีค่าข่วน reflect reflect นี่คือท่าอะไรวะเนี่ย นิสัยไม่เฟี้ยว คือควรรีไหม เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะฮะ